พวกเรานั้นอยู่บนฟ้า มีเมฆโอบล้อมรอบกาย ติ๋งติ๋งคือหยดน้ำพรายพราวใสเบิกบานเปิดหน้าต่างออกมาทักทายเราจะได้ส่งยิ้มให้กัน รวมแรงรวมใจสร้างฝันทอรุ้งเพลิดเพลินพวกเรานั้นอยู่บนฟ้า เรื่องราร้องเพลงยินดีมีรักมีสุขทุกที่และเอื้อเฟื้อแบ่งปัน เกิดประกายเป็นสายรุ้งงามด้วยความรักร้อยหากันชื่นเย็นสดใสสุขสันต์เพื่อโลกของเรา ติงติงติง เราจะรักกันไว้นานนานนานติงติงติง เราจะเป็นหยดน้ำสุขใจ ติงติงติง เราจะเป็นความเย็นแสนสบายติงติงติงจะเติมความรักความสดใสให้กัน พวกเรานั้นอยู่บนฟ้าเรื่องราร้องเพลงยินดีมีรักมีสุขทุกที่และเอื้อเฟื้อแบ่งปัน เกิดประกายเป็นสายรุ้งงามด้วยความรักร้อยหากันชื่นเย็นสดใสสุขสันต์เพื่อโลกของเรา ติงติงติง เราจะรักกันไว้นานนานนานติงติงติง เราจะเป็นหยดน้ำสุขใจ ติงติงติง เราจะเป็นความเย็นแสนสบายติงติงติงจะเติมความรักความสดใสให้กัน
ยามเช้าในแดนเมฆรุ้ง ชาวติ๋งติ๋งพักผ่อนอยู่ในบ้านหยดน้ำ เขาทำอะไรกันอยู่บ้างนะ ฮาร์ตี้กำลังกวาดพื้น สตรีมกำลังเย็บเสื้อผ้า อาร์ติสกำลังทำงานช่างง่วนอยู่ พ่อมดติ๋งนั่งอ่านตำราอย่างสบายใจ และ สตาร์ ดูไม่ออก เดาไม่ถูกว่าทำอะไร เล่นของเล่นกระมัง
<laughs> ลูกกลมๆเนี่ย กาดำบอกว่าชาวโลกใช้เล่นสนุกมาก เรียกว่าลูกบอล ดึง แต่อาร์ติสเรียกว่า เด้ง ดึง ลูกเด้งดึง <laughs> สนุกจัง
ดึง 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 เด้งดึง เมื่อบ้านสะเทือนจนมึนงง พ่อมดติ๋ง อาร์ติส และฮาร์ตี้ก็ต้องออกมาข้างนอก อุ๊ย เมฆไหวเหรอคะ ลมคงพัดแรงมาก
เมื่อกี้นั่งอ่านตำราอยู่ดีๆ บ้านก็สั่นไปมาจนเวียนหัว
ค่อยยังชั่ว ถ้าสั่นบ่อยๆต้องรีบหาสาเหตุนะ เดี๋ยวคืนนี้จะนอนไม่หลับ
ใช่ใช่
ใช่ ใช่เลย
ดึง วือ ดึง
ว้าย อะไรนะ
เอ้ย
อ้าย
ตูตูอาสามาช่วยสตรีมเตรียมอาหาร
ตูตู จัดรุ้งกรอบใส่จานนะคะ เรียงให้สวยๆ
ครับเรียงใส่จานให้สวยๆสวยแล้วก็โอ้อ้ออ้ออะ
ดึง แครก ดึง
อ้า แตกเลย นั่นตัวอะไรเหรอครับที่กระโดดลงมาเหยียบลุงกรอบแล้วหายไปไหนแล้วล่ะ
ต้องจับให้ได้ เด้งไว้ชะมัดเลย
อาร์ติสเขาไล่ตามอะไรเหรอ
ทาลาลา ลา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 
ดึง ปลัก
กระจากเฮ้ยหมดกันอะไรนั่นน่ะ
เร็วเข้าเร็วๆตูตีเห็นลูกเด้งดึงไหมไปช่วยกันจับหน่อยเร็ว
ฮะไปจับใครนะเอาไปก็ไป
เจ้าลูกเด้งดึงนั่นเอง มันเด้งแล้วก็ดึง เด้งแล้วดึง เด้งแล้วดึง ไปอีกแล้ว
โห นั่น
หยุดก่อนหยุดก่อน
ในขณะนั้นสตาร์ผู้ว่องไวก็วิ่งตามมาอย่างรวดเร็ว
เร็วเร็วเร็วเข้าจะทันเด้งดึงแล้ว
อ้าว
อ้าวสตาร์
สตาร์ เอ้า ตามไป
ดูเหมือนจะไม่มีอะไรหยุดลูกเด้งดึงที่เด้งดึงเก่งเหลือเกิน แต่ข้างหน้านั่น
ดึง ตุ๋มบุ๋งดุ๋งดุ๋ง อะไม่เด้งแล้วนี่
ดีนะที่สตาร์ยั้งตัวเองทันไม่ตามลงไปในน้ำ
เออ ดี ลูกเด้งดึงลงน้ำแล้วก็ไม่เด้งหนีไป
เดี๋ยวเราเอาไม้เขี่ยขึ้นมานะครับเฮ้ย
นี่เหรอลูกเด้งดึงที่อาร์ติสทำขึ้นมาจากยางไม้น่ะ
ครับ หลังจากแก้ไขหลายครั้งแล้วมันเด้งได้ดีมาก ออกจะมากเกินไปด้วยซ้ำ
แล้วสตาร์เลยขอมาเล่น สตาร์หยิบมาเล่นเองไม่ได้ขออนุญาตอาร์ติสหรอกครับ <laughs> สตาร์นึกเอาเองว่าอาร์ติสทำของเล่นให้พวกเราเด็กๆนะครับ
นึกเอาเอง พ่อมดและอาร์ติสต้องอบรมให้สตาร์รู้ว่าของของคนอื่นจะนึกเอาเองว่าเขาทำให้ไม่ได้
ต้องขออนุญาตใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
และยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือ สตาร์ไม่ควรเล่นลูกเด้งดึงในบ้านเพราะบ้านหยดน้ำอื่นๆจะเดือดร้อนข้าวของเสียหาย
พ่อมดบอกอีกว่าเล่นข้างนอกก็ต้องระมัดระวังเด้งดึงทำจานอาหารหก เด้งดึงทำของเล่นพัง
แล้วลองนึกดูเด้งดึงอาจไปโดนหัวเพื่อนๆเจ็บตัวได้
สตาร์ขอโทษนะครับทุกคนที่ทำให้เดือดร้อน เอ๊ะแต่ว่างั้นลูกเด้งดึงใช้ทำอะไรล่ะครับถ้าไม่ได้เอาไว้เล่นน่ะ
แน่นอนลูกเด้งดึงเป็นของเล่นย่อมเอาไว้เล่นเอาไว้ออกกำลังกาย เอาไว้สร้างความสุขให้เพื่อนพ้องน้องพี่ เด้งดึงดึงเด้งดึงดึงเล่นเด้งดึงด้วยกันหลายคนได้ออกกำลังแข็งแรงเหลือล้น ฝึกให้อดทนรู้กฎตามเกณฑ์ เมื่อทุกคนรู้จักเด้งดึงแล้วต่อไปก็มีแต่เรื่องสนุกต่างมารวมตัวกันที่ลานกว้างพร้อมลูกเด้งดึงแล้วพวกเขาก็เด้งดึง ฝึกทักษะร่างกายยิ่งสนุกก็ยิ่งแข็งแรงแจ่มใส
หัวหน้าบ่าไหลมือแขนเอวขา หัวหน้าบ่าไหลมือแขนเอวขา เอียงคอเอียงหัวตามจังหวะคลื่นเครง พยักหน้าไปตามบทเพลงที่บรรเลงบรรเลง ยึกยักยึกยักบ่าไหลไม่เกรง โยกตามจังหวะเพลงที่เรานั้นได้ยิน พร้อม 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 เอียงคอเอียงหัวตามจังหวะคลื่นเครง พย